สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าวัดพระแก้วนะครับ ด้านนี้เป็นวัดพระแก้วนะครับ นะครับผู้คนเยอะมากนะครับวันนี้นะครับ น่าจะเป็นวันเย็นและวันสำคัญด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับนะครับ ผู้คนเยอะมากมายเลยนะครับนะครับด้านขวานี้ก็เป็นกระทรวงกลาโหมนะครับนะครับฝั่งตรงข้ามวัดพระแก้วกระทรวงกลาโหมนะครับ นะครับ คนเยอะมากๆนะครับวันนี้นะครับ ทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับมากันเยอะมากเลยนะครับ มาต้อนรับที่วัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่วัดพระแก้วนะครับ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะครับของรัชกาลที่สิบนะครับ นะครับผู้คนเยอะมากเลยนะครับนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ เยอะจริงๆนะ นะครับ เต็มไปหมดนะครับหน้ากระทรวงกลาโหมก็เต็มนะครับ ด้านที่มองเห็นนู้นก็เป็นศาลหลักเมืองนะครับ นะครับผู้คนทยอยกันมาเยอะมากมายครับทั้งไปทั้งกลับนะครับอยู่หน้าบริเวณหน้าวัดพระแก้วนะครับ เยอะจริงๆนะครับ นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ วัดพระแก้วเขาปิดแม่เข้าไปแล้วนะครับตอนเช้าเข้าไปได้นะครับ ช่วงนี้ก็ปิดนะครับ อาจจะมีพิธีอยู่ในวัดนะครับ ครับ คนเลยอยู่ข้างนอกกันเยอะมากมายนะครับทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะจริงๆนะครับนะครับ นะครับ งานเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบนะครับ เนื่องจาก เฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบนะครับของรัชกาลที่สิบนะครับ นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับนี่ด้านหน้าวัดพระแก้วนะครับ นะครับ ทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับเยอะจริงๆนะครับ นะครับ นี่ก็ข้ามทางม้าลายนะครับ เป็นยังฝั่งกระทรวงกลาโหมนะครับศาลหลักเมืองนะครับ ผมจะพาชมบรรยากาศรอบๆหน้าวัดนะครับ วัดพระแก้วนะครับ นะครับ บรรยากาศล่าสุดของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นะครับ เยอะจริงๆนะครับ นะครับ เต็มไปหมดนะครับ คนเยอะมากนะครับวันนี้นะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบนะครับแล้วก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับ นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นก็สนามหลวงนะครับสนามหลวงก็เยอะนะครับ ครับ สนามหลวงก็เต็มไปหมดเลยนะครับนะครับ เยอะจริงๆนะครับ นะครับผู้บ่าวขาเลาะอีกแล้วนะครับใส่ YouTube อยู่นะครับผู้บ่าวขาเลาะนะครับ ครับ เยอะมากๆเลยนะครับนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ครับ ดูนะครับเยอะจริงๆนะครับวันนี้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับบ่าวขาล้อชุดสีเหลืองนะครับสาย YouTube อยู่นะครับ เยอะจริงๆนะครับพี่น้องครับ นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับสองฝั่งเลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็ วัดพระแก้วนะครับวัดพระแก้ว นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับนี่ครับฝั่งวัดพระแก้วนะครับ นะครับเต็มไปหมดนะครับ นะครับฝั่งสนามหลวงก็เยอะนะครับ นะครับ เยอะจริงๆนะครับวันนี้นะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบนะครับ วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับในขวางวัดพระแก้วนะครับนะครับ ทางคนไทยและชาวต่างชาตินะครับเยอะจริงๆนะครับ มากันเยอะมากเลยนะครับนะครับ ต่างมายืนถ่ายรูปกันนะครับถ่ายรูปกับดอกไม้ที่ประดับประดาอยู่หน้าวัดพระแก้วนะครับนะครับ เยอะจริงๆนะครับ มากันเยอะมากเลยนะครับ นะครับทั้งไปทั้งกลับนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับนะครับ เดินถ่ายรูปกันนะครับทางชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ นะครับเต็มไปหมดนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งสนามหลวงนะครับ ฝั่งนี้ก็วัดพระแก้วนะครับนะครับ
ยังไปแทนบ้างวะล่ะ
ต่างชาติเยอะนะครับวันนี้นะครับ
นะเพราะว่าตอนนี้เขาเอาไอ้นี่กั้นด้วย